ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของฟางนะคะ ฟางเมนชาก็แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ วันนี้นะคะฟางก็จะมาให้ดูนะคะว่าเฟซฟางชื่ออะไรไลน์ชื่ออะไรอินสตาแกรมชื่ออะไรสามอย่างนี้นะคะ ก็ฟางจะจะไปอย่างรวดเร็วเนาะ ฟางมาแบบบอกรายละเอียดแป๊บเดียวเนาะ เพราะว่ามีคนขอมานะคะ ของฟางนะคะก็จะเป็น P K C H A N A N C H I T A นะคะ แต่ถ้าจะเป็น ไอ ดี นะคะ B E M สามสี่แปดแปดสี่หนึ่ง เอ้ยลืมไปนี่เป็นอากาศต่อขอประทานโทษ อะไรอีกนะ ก็ต่อไปนะคะไลน์ไลน์ไม่สามารถดูได้นะไลน์ขอบอกเลยนะคะ P underscore R I สี่แปด นะจ๊ะ แล้วก็ Instagram นะคะ ก็ P underscore A M M หนึ่งหก นะคะ อันนี้อะไรกัน ก็แล้วเนาะ ขี่บอกครบถ้วนสามอย่างนะจ๊ะ Messenger ก็ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ฟางขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย